ครับผมสวัสดีครับ พบกับ YouTube ช่องบ่าวนอชอนะครับ วันนี้อยู่ทงหน้านะครับนี่พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับเบ็ดปลานะครับ ตัวเหยื่อหวกนะครับก็ซื้อมาจากตลาดนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเนาะ มาใส่เบิงนะครับ ปะครับไปใส่ครับมันสิคำแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณหาโมงกว่าๆแล้วนะครับเนาะมันจะคำก่อนนะครับมีเบ็ดอยู่ สิบแปดหลังคือเก่าแล้วครับ นี่ครับเหยื่อหวกซื้อมาจากตลาดนะครับ กับคันเบ็ดของผม ครับการใส่ ใส่ให้มันอยู่ระดับผิวน้ำนะครับ ให้หัวเฮาดิ้นได้นะครับ นี่ครับ ห้องซ่านี่เพิ่งก็สูบไปแล้วครับ สูบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายางใส่ไปเรื่อยๆครับผม บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ มาพบพ้อกันยามแลงครับ มายามเบ็ดเบิ่งสีมานบ่พี่น้อง เดือนแจ้งนะครับ เดือนแจ้งนะครับอยู่บ่กี่มื้อก็วันพระแล้วนะครับ เรามายามเบิ่งครับลังเหลือฮะ โอ้ เป็นจังซี่ ส่วนพี่น้อง เป็นไงเนาะ <laughs> ยามมาซอซ้ำหลังแล้วครับยังมิดอยู่ ไปเรื่อยๆครับ หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ มีปลาบ่ หลังนี้หลอนครับ หลังนี้ หลังนี้ก็หล่อน หลังนี้เด้อ ยังอยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อนะครับเนาะ ไปต่อเรื่อยๆครับ ขั้นเป็นได้ นี่เรายังอยู่ครับ ไม่โดนครับโดนโดน โอ้ไปยังเนาะ โอ้ยปลาดุกครับ โอ้ยตัวงามครับ พี่น้องพี่น้อง โอ้ตัวงามครับ นี่เป็นปลาดุกเก่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ไปต่อพี่น้อง โอ้ยมีตัวแล้วครับผมเห็นย่านแห้วอยู่ <laughs> มีตัวพี่น้องเมืองแล้ว ยังย่านมันแห้วอยู่เพราะมันเป็นน้ำใหม่นะครับ น้ำไหลมาใหม่ เบิ่งหลังนี่เบิ่ง ถึงได้ ยังอยู่ อืมยังบ่ตาย เดี๋ยวผมปักไว้ผู้หลังหนึ่งไปเบิ่ง เดี๋ยวผมมีอาการเลยครับ เหงื่อยังอยู่ครับ เดินกระแจ้งครับพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวบรรยากาศครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพ้นเลยละ ยังไง ยังอยู่ อีกบุหลายลังครับพี่น้อง สี่ห้าลังนี่แหละ คัน มื้อเช้าก็สิมายัดแต่เช้าอยู่ครับแต่เช้าตูเลยล่ะแต่เช้ามืดเลย เพราะว่า ถ้าสวยมากผมสิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ บ่ทัน ยังอยู่ล่างก็ได้ นี่เลย อ้าวสิกินพี่เนาะบ่เนาะ นี่ ปลายังวะ มันกับเต่า เรียบร้อย เหลืออีกกี่หลังครับ โอ้ยตัวเดียวดิบ่ ยังยังอยู่ อีกบ่ ฮะโดนแล้วครับ โดนแล้ว ปลาคอ นะครับเบิ้ง ตัวงามอยู่ครับ ไว้คือเก่า หลังสุดท้ายเลยพี่น้องปันเนี่ย เป็ดบัวลายหลังนะครับ หลังนี้โอ้ หล่อนครับต้องใช้แมงตับเต่าละคือ จังพอๆกันมืออื่นเนาะครับเนาะ แต่เศร้ามืดเลยครับ ตอนนี้ก็ได้สองตัวนะครับมันๆอยู่ นะครับ มาพบพ่อกันตอนเช้ามืดนะพี่น้อง มากู้เบ็ดครับ ช่วงอยู่แล้วประมาณตีห้านะครับ อืมมามากู้เบ็ดกันครับเบิ่งกันสิมีแต้มบ่ยามมื้อเช้าครับ แล้วนี่ก็หล่อนครับรังแรก ขออยากเก็บไปเรื่อยๆครับ อืม รังโดนครับ มีปลาอีหยัง ตัวนะครับ นะครับเดี๋ยว ไปลงไปปลดกันครับ อืม ตัวไข่อยู่ครับ เดี๋ยวเขาปลดกันครับ ก็มีแต้มแล้วครับช่วงเช้าแต้มหนึ่ง นอกจากยามมาหาหกหลังครับ ต่อไปครับ จะมีจัด แล้วนี่ก็รอนครับ เก็บมาแล้วประมาณสิบกว่าลังครับเหลืออยู่ประมาณสี่ห้าลังนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ไปครับ เก็บตัวครับ นี่เบิ่งขั้นนี่ครับ เกี่ยวโค้งลูกน้องอยู่ นี่บ่ อ๋อ รุดครับพี่น้อง เบิ่งขั้นครับ เสียดายเด้ ครับก็เก็บเบ็ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะในช่วงเช้าของเรา ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับยามเช้า สรุปแล้ว ทั้งเบิดนะครับกลางคืนสอง ตอนเช้าหนึ่งนะครับได้สามแต้มนะครับอ่ะก็พอได้ปนได้แกงนะครับพี่น้อง ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหน่อยนะครับเนาะช่องบ่าวนอชอนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ